สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูเอื้องอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกด ที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ มาตราแม่กนค่ะ มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรามาตราแม่กน มาตราแม่กนเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา มาตราแม่กนคือคำที่นอหนูเป็นตัวสะกด และคำที่มีเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด ได้แก่คำที่มีตัวสะกดเป็นพยัญชนะต่อไปนี้ค่ะ ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา อาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวสะกดแม่กนค่ะ วันนี้ครูก็มีเพลงมาฝากอีกแล้วนะคะ เพลงมาตราแม่กนเด็กๆไปฟังกันเลยค่ะ
เด็กทั้งหลายจงจำให้ดี เพราะวันนี้มีมาตราแม่กน ที่จะสอนเด็กๆทุกคนนะ จงตั้งใจเรียน เณรลิงหนูผู้หญิงจุฬา เรือนันนาเป็นตัวสะกด ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน เช่นดินสอนอหนูตรงมาตรา คำต่อมาอาจารย์ประวาน พยาบาลทำบุญสัญญาสะกดไม่ตรงมาตรา เด็กทั้งหลายจงจำให้ดี เพราะวันนี้มีมาตราแม่กน ที่จะสอนเด็กๆทุกคนนะ จงตั้งใจเรียน เณรลิงหนูผู้หญิงจุฬา เรือนันนาเป็นตัวสะกด ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน เช่นดินสอนอหนู ตรงมาตรา คำต่อมาอาจารย์ประวาน พยาบาลทำบุญสัญญาสะกดไม่ตรงมาตรา ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน ให้จดจำเป็นคำไทยใน มาตราแม่กน
นักเรียนคะเรามาเล่นปริศนาคำทายกันเถอะ สนุกแน่ๆเลยวันนี้มาเล่นกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายข้อที่1ค่ะ อะไรเอ่ย ข้างนอกขรุขระเป็นหนาม ข้างในงามอลามเหลือง เด็กคิดออกไหมคะ ครูจะใบ้ให้นะคะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งค่ะ มีหนาม มีกลิ่นฉุนค่ะ แต่ว่าอร่อยมากเลย ตอนนี้ถ้าเด็กๆไปที่ตลาดจะเจอผลไม้ชนิดนี้ค่ะ พร้อมจะตอบไหมคะ ครูจะนับนะ 5 4 3 2 1 0 เฉลยคำตอบนะคะ ผลไม้ชนิดนี้ก็คือ ทุเรียนค่ะ มีใครตอบได้บ้างไหมคะ ยากหรือเปล่าเอ่ย มาถึงคำถามข้อที่2นะคะ ตัวใหญ่สีดำเงาลอยกลางทะเล พ่นน้ำเป็นฝอย นึกดีๆนะคะ ต้องเป็นคำในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ เพื่อนจะใบให้นะคะ เป็นปลาค่ะ ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็แสนรู้ด้วย พร้อมจะตอบไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วครูเอื้องจะเฉลยแล้วนะ ไปดูเฉลยกันเลย คำตอบก็คือ ปลาวาฬ วาฬนะคะ วอแหวนสระอารอจุฬาอ่านว่าวาฬ นอหนูสะกดนะคะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ มาถึงปริศนาคำทายข้อสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ย แต่งชุดสีขาว คอยเฝ้าคนไข้ หมอสั่งสิ่งใด รับใช้ทันที ติ๊กตัก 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 ได้ไหมคะ ข้อนี้ง่ายมากๆเลย เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังเฉลยแล้วนะคะ เราไปเฉลยกันเลย เรามาเฉลยกันเลย ข้อนี้ก็ง่ายมากๆนะคะคำตอบก็คือพยาบาลค่ะ เด็กๆดูนะคะพยัญชนะตัวสุดท้ายคือตัวลอลิงนะคะลอลิงนะคะคือมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ นักเรียนมาอ่านคำมาตราตัวสะกดแม่กนกันค่ะ คน ดิน เพื่อน ยืน วันเพ็ญ สูญสิ้น บุญคุณ สัญญาณ การงาน สัญจร บันดาล ปลาวาฬ นักเรียนนะคะมาดูนะคะพยัญชนะตัวสุดท้ายของมาตราตัวสะกดแม่กนที่ครูเอื้องให้คำมานะคะ มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง แล้วก็ลอจุฬาค่ะ พยัญชนะเหล่านี้อยู่ในมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรามาตราแม่กนนะคะครูเอื้องนำคำเหล่านี้มาจากหนังสือภาษาพาทีหน้าที่ 42 เด็กๆไปฝึกอ่านกันได้ค่ะ เรามาดูสรุปกันนะคะ มาตราแม่กนเป็นมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเป็นคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกด จะออกเสียงนอหนูสะกดนะคะ วันนี้นะคะครูเอื้องขอฝากกันบ้านนะคะ ในแบบฝึกทักษะภาษานะคะครูเอื้องมีคลิปให้เด็กๆดูนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า วันนี้ครูเอื้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนที่เราจะลาจากกันเด็กๆไปดูคลิปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ที่3ค่ะ ฝึกการใช้ภาษาข้อที่1ระบายสีเฉพาะคำแม่กนแล้วตอบคำถามแม่กนนะคะ ก็ออกเสียงนอหนู นอหนูนะคะเปลี่ยนนี่นะคะ เป็นดินสอนิดนึงคุณครูไม่มีสีนะคะ ก็มาเลยค่ะ แม่กน แม่กนมีอะไรบ้าง แม่กนมีตัวไหนบ้างคะ แม่กนจะประกอบด้วยนอหนู แบบที่ตรงมาตรานะคะ นี่เลยค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น แล้วก็ตัวที่ไม่ตรงมาตราก็จะมียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬา นี่นะคะ ครูวาดตามเส้นให้ดูแล้วกัน นี่ด้วยค่ะ เต้น ครั้น นะคะ เล่น บันดาลเพื่อนด้วยนะคะเพื่อนอันนี้ก็ได้ บันดาล บุญคุณสัญจรด้วยค่ะ แล้วก็คำข้างในนี้นะคะ พรคันการ และให้เขียนด้วยค่ะรูปนี้คือ อะไรคะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้นะคะ ยังก็ระบายสีให้สวยงาม ตื่นเต้นสัญญาณการงาน